ชีวิตคนเฮานี่บ่ได้มีหยังหลาย ตอนบ่มีเงินก็ตามหาเงิน พอมีเงินก็ตามหาเวลา ได้เวลามาก็ตามหาความสุข พอมีความสุขสุดท้ายก็ย้อนตามหาสุขภาพ คือจั่งวงเวียนของชีวิต สุดท้ายแล้วเฮาก็ฮู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยู่ดีมีแฮง ได้อยู่กับคนที่เฮาฮัก นั่นล่ะคือความพอเพียงอีหลี อย่าตัดสินวิถีชีวิตของคนอื่น เพียงเพราะว่าเขาบ่ได้ใช้ชีวิตแบบเดียวกันกับเฮา ความสุขความพอใจของแต่ละคนมันบ่คือกัน ความฝันความหวังของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางคนเลือกสิเฮ็ดนาเฮ็ดสวน ก็บ่ได้แปลว่าชีวิตเขาสิล้มเหลวจนบ่มีทางเลือก แต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกดีแล้ว เลือกที่สิเป็นนายเจ้าของ ชีวิตบ่ต้องขึ้นอยู่กับผู้ใด ขึ้นอยู่กับโตเฮา ใจเฮานี่ล่ะ เลือกที่สิสุขแบบบ่คือไผ ชีวิตบ่ต้องรวยล้นฟ้าก็มีความสุขได้ กินอยู่บ่ติดหรู ใช้ชีวิตตามต้นทุนพอเพียง แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขได้คือกัน ให้มีชีวิตที่เรียบง่าย เพราะความเรียบง่ายเฮ็ดให้เฮามีความสุขง่าย อย่าเฮ็ดชีวิตให้ยาก ให้เป็นคนกินง่ายนอนง่าย เป็นคนยิ้มง่ายหัวขวัญง่าย เป็นคนสบายใจได้ง่ายๆ ชีวิตที่แสนธรรมดา ชีวิตที่มีแต่ความเรียบง่าย เป็นชีวิตที่มีความสุขที่แท้จริง อย่าดูถูกความสุขของคนอื่น เพราะความสุขของแต่ละคนมันต่างกัน ชีวิตในแบบของเฮาคือความสงบเรียบง่าย บ่วุ่นวาย บ่แก่งแย่ง บ่